นายทรัพย์ เพาะไธสง ปัจจุบันอายุ สี่สิบห้า ปี อาศัยที่บ้านหนองแวงโดยกำเนิด จบการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก จากศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย อำเภอนาโพธิ์ จังหวัดบุรีรัมย์ ตลอดระยะเวลาที่ดำรงตำแหน่งได้ประพฤติปฏิบัติตนบนความเสียสละ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ และเป็นผู้นำในการพัฒนาหมู่บ้าน กล้าคิด กล้าทำ นำชุมชนสู่การพัฒนา โดยอาศัยกลไกคณะกรรมการหมู่บ้าน เพื่อให้คนในหมู่บ้านได้อยู่อย่างปลอดภัยและมีความสุข กล้าเสียสละตนเพื่อความปลอดภัยของลูกบ้าน จนได้รับคำชมเชยยกย่องในระดับอำเภอ ระดับจังหวัด และระดับประเทศ ได้รับรางวัล อส ประเภทสำรองดีเด่น เมื่อปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ ได้รับใบประกาศชมเชยการปฏิบัติหน้าที่จากนายอำเภอ อำเภอนาโพธิ์ ได้รับใบประกาศชมเชยการปฏิบัติหน้าที่จากอธิบดีกรมการปกครองเมื่อวันที่ หนึ่ง เมษายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผลการปฏิบัติงาน มีการทำหนังสือรับจ่ายและเก็บบัญชีรักษาเงินและทรัพย์สินของหมู่บ้าน รวมทั้งเอกสารต่างๆ การประชุมชี้แจงให้ประชาชนในหมู่บ้านทราบ โดยมีการจัดประชุมคณะกรรมการหมู่บ้าน การประชุมหมู่บ้าน และการประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารในหมู่บ้าน ผ่านหอกระจายข่าว และการใช้สื่อโซเชียล ไลน์ เฟซบุ๊ก เพื่อให้ประชาชนได้รับข่าวสาร มีการตั้งศูนย์ดำรงธรรมรับเรื่องร้องทุกข์ จัดตั้งชุดคุ้มครองหมู่บ้าน โดยมีผู้ใหญ่บ้านที่ผ่านการฝึก อส.สำรอง เป็นหัวหน้าหน่วย และเป็นชุดรักษาความปลอดภัยร่วมกับกำนัน โดยได้ปฏิบัติร่วมกับฝ่ายความมั่นคงอำเภอ ดูแลความสงบในหมู่บ้าน ชุดชคบร่วมกับ อสม อกม ยังมีหน้าที่ในการประสานและสนับสนุนการปฏิบัติของทางราชการ การพัฒนาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ และจัดกิจกรรมร่วมกับหมู่บ้านอื่นภายในชุมชน การแก้ปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน และประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อช่วยเหลือประชาชนทุกครั้ง เช่น ปัญหาภัยแล้ง ปัญหาวาตภัย และช่วยเหลือประชาชนหมู่บ้านอื่น การบริการประชาชน ด้านงานทะเบียนตามหน้าที่ผู้ช่วยนายอำเภอ เช่น ประชาชนขอเลขที่บ้าน การแจ้งตายภายในหมู่บ้าน การอยู่เวรบริการประชาชน ณ ที่ว่าการอำเภอ โดยบางครั้งที่ติดภารกิจอื่น ได้มอบหมายให้ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านปฏิบัติหน้าที่แทน มีการส่งเสริมด้านเศรษฐกิจ เช่น การพัฒนาและส่งเสริมการประกอบอาชีพหลักและอาชีพเสริม สนับสนุนส่งเสริมการลดต้นทุนและปัจจัยการผลิตด้านการเกษตร โดยบูรณาการกองทุนต่างๆ ในหมู่บ้าน เพื่อเป็นเครื่องมือเพื่อใช้ในระบบเศรษฐกิจแบบพึ่งตนเอง การส่งเสริมด้านสังคม สิ่งแวดล้อม และสาธารณสุข มีการพัฒนาสตรี เด็ก ผู้สูงอายุ ผู้พิการ และผู้ด้อยโอกาสในหมู่บ้าน สนับสนุนและส่งเสริมการอนุรักษ์และรักษาทรัพยากรธรรมชาติ มีการขจัดขยะในพื้นที่อย่างถูกสุขลักษณะ ให้เป็นระเบียบเรียบร้อย และประสานระหว่างเครือข่ายด้านสาธารณสุขในพื้นที่ การส่งเสริมด้านการศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม ส่งเสริมและสนับสนุนการศึกษาแก่เด็ก เยาวชน สนับสนุนกิจการด้านศาสนาในท้องที่ และร่วมกันอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรม ประเพณีท้องถิ่น และการอนุรักษ์ภูมิปัญญาชาวบ้าน การนำหลักทรงงานในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มาใช้เป็นแนวทางในการปฏิบัติงาน จัดทำแผนข้อมูลพื้นฐานต่างๆของหมู่บ้าน มีการประชุมวางแผนและประชาชนสามารถแสดงความคิดเห็นได้อย่างกว้างขวาง จัดทำโครงการพัฒนาหมู่บ้าน ประสานการเชื่อมโยงกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น การจัดประชุมประชาคมเป็นประจำก่อนที่จะจัดกิจกรรมในหมู่บ้าน เพื่อสอบถามความต้องการของประชาชน รณรงค์ให้ประชาชนในหมู่บ้านร่วมกันทำความสะอาดหมู่บ้านเป็นประจำทุกเดือน เป็นการปลูกฝังนิสัยรักความสะอาด การประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนร่วมทำกิจกรรมต่างๆของชุมชนเป็นประจำ